Service ครั้งใหญ่กับ Mercedes-Benz W สองสองศูนย์ S สองแปดศูนย์ คันนี้มีการ service นะครับในหลายจุดหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบริเวณภายนอก กระจกต่างๆนะครับ รุ่นนี้กระจกจะเป็นฝ้าเป็นลมในทุกคันเลย service ในส่วนของระบบภายใน ระบบช่วงล่าง ระบบถุงลมต่างๆ ระบบของเครื่องยนต์นะครับ ยางแท่นเครื่อง ยางแท่นเกียร์นะครับปีกนกต่างๆ ลูกหมากปีกนกล่างอ่ะปีกนกล่างนะครับ ยอยเพลากลาง ยอยเพลากลางหลังนะครับ โช้คอัพถุงลมทั้ง สี่ ตัวเลยสำหรับคันนี้ คอมแอร์นะครับแผงคอยล์ร้อน วาล์วแอร์ต่างๆ O-ring ต่างๆนะครับ ล้างระบบแอร์ทั้งหมดนะครับ ไดชาร์จ รวมถึงการทำสปาเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คันนี้จะในส่วนของบริเวณกระจกของคันนี้จะมีการเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ ลูกค้าสั่งให้เปลี่ยนทั้งหมดเลย ก็เป็นรถที่ทรงคุณค่าอีกหนึ่งคัน service ครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งใหญ่เลยในการใช้งานอีกระยะยาวนะครับ ลูกค้าก็อยากให้กลับมาเหมือนรถใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำสปาบริเวณไฟหน้าด้วย จุดต่างๆ ก็จะครอบคลุมทั้งหมดเลยสำหรับคันนี้ หลายท่านนะครับที่ใช้รถยนต์ Mercedes-Benz ที่เป็น S-Class ใน Body W W สองสองศูนย์ เนี่ยนะครับ ก็สามารถนะครับขอคำปรึกษาขอคำแนะนำจาก Mercedes Perfect ได้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่กังวลใจในจุดในการซ่อม service ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง Mercedes Perfect วี อาร์ Family.